ขอรบกวนท่านให้นำพวงมาลานะคะมา ซึ่งในขณะนี้ท่านประธานในพิธีค่ะ ท่านนายกสุพลจุนสายนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร
องค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรและพี่น้องประชาชน ทางศาสนา นายสมศักดิ์เสาหง รองประธานสภาเทศบาลตำบลนาโพ จามา ทุติยัมปิมายังผันเต วิสุงวิสุงรักขณทายา ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติย
ทังสัมมาทิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทาเมสุ มิจฉาจาราเวรมณี
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะ
เต ครับต่อไปขอเรียนเชิญประธานจุด
อุปาทวยธรรมิโน อุปัชชิตวานิรุจันติ นิราสานมามิโมหปดาลังอุปัสสนตัง
อาสังกัสสะเบเวสุตตาสีลดิติโน
ปนระโสยถามณิโชติ ระโสยถา วาจันโตสัพพะโรโควินัสตุมาเตภ
วันนี้เป็นวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์ของพลเรือเอกพระเจ้าวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ได้เวียนวันบรรจบครบรอบปีที่ เก้าสิบสอง พลเรือเอกพระเจ้าบรมเธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ทรงเป็นพระเจ้าลูกยาเธอในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า นับ นับลำดับราชสกุลวงศ์เป็นองค์ที่ ยี่สิบแปด กับเป็นพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์ที่หนึ่ง ในเจ้าจอมมารดาโหมดธิดาพระยาสุรวงศ์ชัยวยวัฒน์ วรบุญนาคผู้บัญชาการฐานเรือวังหลวงรับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รับราชการในกองทัพเรือ ก็ได้ทรงทุ่มเทแนวพระราชดำริในการปรับปรุงการศึกษาวิชาการทหารเรือให้ทันสมัยเป็นรากฐานของกองทัพเรือไทย
ก็เข้าสู่พิธีบวงสรวงนะครับนายกก็จะจุดธูปเทียนนะครับหลังจากนั้นนะครับ พระอาจารย์ก็จะ สวดบทชุมนุมเทวดานะครับ กราบนิมนต์ครับ
วสังฆาโย ข้าแต่เทพยดาเจ้าทั้งหลาย ประนมน้อม ขึ้นเหนือเสียนเสียน บายสีเครื่องตั้งสังเวยตามที่นานางสา ลีนางอุทกา อยู่
นะครับใครที่ได้กินผลไม้ของ บวงสรวง ของสมเด็จ กรมหลวงชุมพรนะครับก็จะ